สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีแฟนๆรถบรรทุก ISUZU ทุกท่านนะคะ และก็แฟนๆเปิ้ลอีซูซุบุรีรัมย์ทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ อ้าว พี่เปิ้ล จีรวรรณ ลีประโคนค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถบรรทุกขนาดกลางและใหญ่ค่ะ ประจำอยู่ที่ ISUZU คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์ในเมืองค่ะ โชว์รูมและศูนย์บริการของพี่เปิ้ลหาง่ายมากเลยค่ะ ตั้งอยู่บนถนนธานีนะคะ ทางไปบขส.นะคะ สำหรับวันนี้ พี่เปิ้ลก็จะพามารู้จักกับเจ้าตัว 6 ล้อขนาดใหญ่นะคะ FTR 240 แรงม้านะคะ ซึ่งเป็น 6 ล้อ มีลูกค้าถามพี่เปิ้ลมาเยอะเหมือนกันค่ะว่าเจ้าตัว FTR 240 แรงม้าคันนี้รุ่นนี้ค่ะ เขามีความยาวของตัวถังให้เลือกกี่ความยาวนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ค่ะมี 5 ความยาวให้เลือกนะคะ ก็คือ 4 เมตร 3 5 เมตร 5 6 เมตร 6 เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะ 6 เมตร 5 7 เมตร 7 แล้วก็ 8 เมตร 8 นะคะ มี 5 ความยาวให้เลือก ซึ่งเจ้าตัวนี้ค่ะ หัวเก๋งของเขาก็จะเป็นหัวแคบนะคะ ซึ่งก็จะตรงใจกับลูกค้าหลายๆท่านที่ชอบหัวแคบ ก็นอนได้กว้างขวาง แต่เจ้าตัวคันนี้ค่ะ ขึ้นชื่อว่า 6 ล้อ ตามกฎหมายกำหนด 6 ล้อ น้ำหนักรถ รวมน้ำหนักสินค้านะคะ บรรทุกได้ไม่เกิน 15 ตันเท่านั้นนะคะ 15 ตันสำหรับ 6 ล้อ และเจ้าตัวคันนี้ค่ะ เฉพาะหัวเก๋งและก็แชสซีนะคะ ยังไม่รวม ตัวถังนะคะ น้ำหนักเขาก็ประมาณ 5 ตันไปแล้ว 15 ลบ 5 เหลือ 10 เท่ากับว่าลูกค้านะคะ ก็จะเหลือ น้ำหนัก ในการไปต่อตัวถัง และก็น้ำหนักของสินค้านะคะ ประมาณ 10 ตัน สมมุติว่าลูกค้าเอาไปต่อตัวถัง แล้วน้ำหนักตัวถังอยู่ที่ประมาณ 5 ตันนะคะ เท่ากับว่าเราก็จะเหลือน้ำหนักบรรทุกสินค้า แค่ประมาณ 5 ตันเท่านั้น นี่ค่ะคือ อีกหนึ่งจุดของเจ้าตัว FTR 240 แรงม้านะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ ปริมาณบรรทุกที่มากขึ้น เราก็จะมีตัวที่เป็น 210 แรงม้า และก็ 190 แรงม้า ซึ่งตัวนั้นนะคะ น้ำหนักหัวเก๋ง และก็แชสซีของเขาก็จะน้อยกว่าตัวนี้นะคะ ก็ประมาณ 3 ตัน เราก็จะเหลือพื้นที่ในการ เราก็จะเหลือน้ำหนักสำหรับบรรทุก แล้วก็ตัวถังอีกประมาณ 12 ตัน แล้วก็ลูกค้าก็ดูแล้วก็เปรียบเทียบเนาะว่าเราจะใช้งานแบบไหนประมาณไหนกันนะคะ ส่วนเจ้าตัว 210 แรงม้า พี่เปิ้ลก็จะมีความยาว 4 เมตร 3 5 เมตร 6 แล้วก็ 6 เมตร 5 เหมือนกัน ก็เอามาเปรียบเทียบได้ถ้าสมมติว่าลูกค้าอยากที่จะต้องการที่จะใช้งานนะคะ 6 ล้อขนาดใหญ่ FTR 240 แรงม้านะคะสำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็ขอฝากช่องทางในการติดต่อนะคะ นอกจากที่โชว์รูม ISUZU คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์ในเมืองแล้วนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียดกับพี่เปิ้ลได้นะคะ ที่เบอร์ 0815543421 นะคะ หรือสนใจรถเล็กอะค่ะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ที่เบอร์ 044-611-239 นะคะสำหรับวันนี้พี่เปิ้ลก็ขออนุญาตนะคะ ขอตัวไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ